ตอนนี้ช่อง Board Game Wanderer ของเรามี TikTok แล้วนะครับ เข้ามาติดตามช่องเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อย ตอนนี้เพิ่งจะทำช่อง ยังไม่มีคนติดตามเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเราเจอกันใน TikTok นะจ๊ะ สวัสดีครับทุกคน Jay-C จาก Board Game Wanderer นะครับ วันนี้ในช่วงทำเซียนเหมือนเรียนมานะครับ ผมจะมาสอนเล่นเกมนี้ครับผม Bucket of Doom นะครับ เป็นเกมปาร์ตี้นะครับที่เล่นกันง่ายๆ ชิลๆ วันหยุดพักผ่อนนะครับ รวมตัวกับเพื่อนหรือว่าในวงแอลกอฮอล์อย่างนี้นะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับ คือยิ่งปั่นยิ่งมันนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่เอาแบบเอาฮาไว้ก่อนนะครับ ไปดูวิธีการเล่นเต็มๆกันเลยครับ และนี่ก็คือเกม Bucket of Doom นะครับ หน้าตามจะเป็นประมาณนี้แหละ ก็คือมันจะเป็นถังอะนะครับ <laughs> ถัง Bucket of Doom นะ แล้วมันก็จะมีพวกการ์ดนะครับ หลักๆมันจะแบ่งเป็นแค่ สอง อย่างเองนะครับ คือการ์ดเหตุการณ์ นะครับ ซึ่งการ์ดเหตุการณ์ก็คือการ์ด scenario ใช่ไหม จะเป็นการ์ดที่เป็นสีแบบนี้นะครับ จะมีเหตุการณ์ต่างๆมากมาย แล้วก็จะมีการ์ดอุปกรณ์นะครับ หรือว่า เป็น เขาเรียกว่านะครับ คำที่ถูกต้องเนี่ยเขาเรียกว่า object card นะครับ โดยที่เริ่มต้นมาเนี่ย สมมติว่าเราเล่นใช่ไหมครับ สมมติว่าเราเล่นสักสี่คนแล้วกันนะ เราก็จะแจกการ์ดนะครับ ให้ทั้งสี่คนนะครับ สมมติว่าเล่นกันสี่คนนะ สี่มุม ก็แจกไปนะครับ ไอ้ถังนี่มัน <laughs> เกะกะมาก ก็แจกการ์ดไปครับ โดยที่พวกอุปกรณ์พวกนี้ มันจะมีทั้งหมดสองด้านนะครับ แล้วเราอาจจะสามารถ ใช้ด้านไหนก็ได้นะครับ อยู่ที่กฎว่าเราเล่นแบบว่า easy หรือ hard นะครับ นี่ผมแจกครบไปอย่างผมไม่รู้ผมผมก็แจกไปเรื่อยๆนะครับ พอแจกเสร็จแล้วเนี่ย ก็เปิดการ์ดเหตุการณ์นะครับ อาจจะสุ่มก็ได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราก็สุ่มมาหนึ่งใบเปิดตรงกลางนะครับ คือเกมนี้เนี่ยมันจะมีเหตุการณ์อย่างเช่น เขาบอกว่า <laughs> เราเนี่ย เราตดนะครับ แล้วลมเนี่ยมันจะตีกลับพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงให้เราเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ได้นะครับ เราก็ต้องดูการ์ดในมือเราครับ ว่าโอเค เราก็ต้องมาแต่งเรื่องคือกฎอันแรกเนี่ยคือเราเลือกแค่ อ่าหนึ่งใบนะครับ เลือกเลือกแค่หนึ่งใบ เราจะเลือกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าตดเราลมมันตีกลับอย่างนี้ เราอาจจะต้อง อ่า ยังไงดี อันนี้คือผมไม่ได้คิดมาก่อนเหมือนกันนะ ผมก็ต้องคิด อ้อ เอออูคูเลเล่ไหม เราจะใช้อูคูเลเล่นะครับ เพื่อ ที่เราจะเล่นดนตรีให้ทุกคนฟังแล้วทุกคนจะได้เพลิดเพลินกับเสียงดนตรีแล้วลืมไปว่ามีกลิ่นตดอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าคุณอาจจะมีอย่างอื่นนะครับ เนี่ยมันจะมีการ์ดอะไรต่างๆมากมายแล้วคุณก็ต้องแต่งเรื่องนะครับ ซึ่งมันจะเป็นเกมแบบอย่างนี้แหละ เป็นเกมแบบฮาๆในวงเล่า หรือว่าเกมเล่นปาร์ตี้กันขำๆนะครับ หรือจะมีเหตุการณ์อื่นอย่างเงี้ย อย่างเช่นเหตุการณ์โอ้โหยาวจัง เอาเหตุการณ์แบบสั้นๆหน่อยแล้วกันนะครับ เขาบอกว่าเนี่ยเรา เราเดินอยู่ที่ซาฟารีนะครับ แล้วก็อ้ามันมีตัว wildebeest นะครับ ฝูง wildebeest เข้ามาแล้วก็ stampede ก็คือแบบจะมากระทืบคุณนะครับ มันกำลังวิ่งผ่านมาเป็นฝูงเนี่ยคุณจะเอาตัวรอดยังไงนะครับ คุณอาจจะต้องใช้อ่า Game Boy นะครับ <laughs> ต้องไปแต่งเรื่องเอาเองนะว่า Game Boy ทำยังไงนะครับ ทีนี้พอเราโหวตเสร็จใช่ไหมครับ สมมุติว่าเราไม่ใช่เราโหวตเสร็จเราเลือกคำเสร็จใช่ไหมเราก็ต้องค่อยๆมาบอกทีละคนครับว่าอ๋อถ้าเกิดว่ามีฝูง wildebeest มาเดี๋ยวผมจะใช้ Magic Shrinking Potion นะครับ แต่ผมจะไม่ได้ shrink ตัวเองนะ ผมจะ shrink ไอ้พวกอ่า wildebeest ให้เป็นตัวเล็กให้หมดเลยนะครับ เพราะมันเป็นน้ำยามหัศจรรย์อะไรเงี้ย คือยิ่งใครแต่งแล้วแบบว่ามันโดนจริตคนในวงมากสุดเนี่ยคือบางวงนะเวลาเล่นนะครับ ก็ถ้าแต่งแล้วมัน make sense มากสุดก็ชนะ หรือบางบางวงเนี่ยยิ่งแต่งแล้วหลุดโลกเท่าไหร่ยิ่งฮาเท่าไหร่ยิ่งชนะ ก็อยู่ที่เพื่อนของคุณนะครับ ว่าใครจะโหวตว่าใครผู้ชนะ แล้วพอชนะเสร็จแล้วก็เก็บไอไอการ์ด Doom นี้ไว้ครับ แล้วพอเล่นกันจนจบนะครับ ใครได้การ์ด Doom การ์ดมากที่สุดก็เป็นผู้ชนะนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีกฎอยู่ทั้งหมด สาม แบบนะครับ ที่เราสามารถเล่นได้นะ แบบแรกเนี่ยก็คือเป็น beginner นี่แหละครับ แล้วก็สามารถอ่าเปลี่ยนด้านได้เลือกสีขาวสีดำได้นะครับ ส่วนเขาบอกว่าอันดับที่สองนี่คือ MacGyver Rule นะครับ ก็คือเราเนี่ยจะสามารถใช้อุปกรณ์ได้มากกว่าหนึ่งนะครับ เราก็ต้องพยายามผูกเรื่องให้มันแต่งเรื่องกันนะครับ ว่าทำไมเราต้องใช้ไอเทมชิ้นนี้เพื่อมาใช้ไอเทมชิ้นนี้ต่อนะครับ หรือแบบสุดท้ายเนี่ยครับก็คือ Fire Sale Rule นะครับ คือเราใช้ทั้งหมดเลยถ้าเราเป็นโปรนะครับ เวลาเล่นทีนึงเนี่ยต้องใช้ทั้งหมด แปด ใบ แล้วเล่าว่า แปด ใบนี่เอาไปทำอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือต้องโปรจริงๆนะ ต้องแต่งเรื่องโคตรเก่งนะครับ ถึงจะเล่นแบบกฎแบบนี้ได้นะครับ ก็มันเป็นเกมที่ค่อนข้างคลาสสิกนะเกมนี้ Bucket of Doom นะครับ คือไม่มีใครไม่รู้จักนะผมว่ายิ่งพวกฝรั่งที่ชอบเล่นปาร์ตี้นะครับ ก็เล่นได้นะครับ การ์ดนี่ของผมอยู่มาสักพักแล้วเนี่ยของซาร่านะครับ กล่องก็เน่าการ์ดก็เน่านะครับ น่าจะเล่นในวงเล่าหลายรอบแล้วนะครับ ก็ใครเคยเล่นเกมนี้ ลองคอมเมนต์มาหน่อย หรือว่าคุณอาจจะมี House Rule ของคุณเองนะครับ ที่ทำให้เกมมันสนุกมากขึ้นนะครับ นี่ Deep Fry Oreo นะครับ <laughs> อะไรวะเนี่ยนะ ก็เดี๋ยวเจอกันต่อไปในการสอนเล่นเกมเกมหน้านะครับ ในคลิปทำเซียนเหมือนเรียนมาจ้า